สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ปฏิบัติการลับลวงพราง วางเกมซับซ้อน ซ่อนเงื่อน พลังประชารัฐ ยิ่งกระบวนการเลือกตั้งซ่อม เดินหน้ามากเพียงใด กระสวนแห่งลับ ลวง พราง อันเคยเป็นกลยุทธ์จากรัฐประหาร ก็ยิ่งขยายกระจายไปสู่พรรคพลังประชารัฐ อย่างซับซ้อนซ่อนเงื่อน เห็นได้จากการแต่งตั้งผู้อำนวยการเลือกตั้ง ไม่ว่าที่เขต 6 สงขลา หรือเขต 1 ชุมพรคือการทะยานข้ามห้วยจากชลบุรีไปยังสงขลาของสุชาติชมกลิ่น จากเพชรบูรณ์ไปชุมพรของสันติพร้อมพัฒน์ ยิ่งกว่านั้นจังหวะก้าวของพรรคก็ปรากฏขึ้นอย่างลักลั่น แรกทีเดียวส่งเพียงสงขลาไม่ส่งชุมพร แต่ผ่านมาไม่ทันข้ามวันก็ทุบโต๊ะส่งคนลงเขต 1 ชุมพรคนที่อกสั่นขวัญแขวนไม่ได้มีแต่ภายในพรรคประชาธิปัตย์เจ้าของพื้นที่เดิมเท่านั้น แต่หากทั้งนายสุชาติชมกลิ่นและนายสันติพร้อมพัฒน์ก็ปรับตัวแทบไม่ทัน ทั้งหมดนี้เหมือนกับจะดำเนินไปตามมติของคณะกรรมการบริหารตามข้อบังคับพรรคอย่างครบถ้วน ทั้งที่แท้จริงแล้วขึ้นอยู่กับการทุบโต๊ะของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณและความเห็นชอบของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าเลขาธิการ เป้าหมายไม่ได้อยู่ที่พรรคประชาธิปัตย์แต่เป็นการทดสอบนายสุชาติชมกลิ่น นายสันติพร้อมพัฒน์ไม่ว่าเป็นมติเบื้องต้นไม่ส่งลงสมัครเขต 1 ชุมพร แต่กลับมติชั่วข้ามคืน ส่งนายชวลิต อาจหาญลงปะทะกับคนของประชาธิปัตย์อย่างไม่ยำเกรง บางคนประเมินว่าเพราะแรงกดดันจากนายชวลิต อาจหาญ แต่แท้จริงแล้วเพราะทราบความในว่าแท้จริงแล้วคนในตระกูลบางตระกูลในชุมพรที่ว่าจะมาพรรคพลังประชารัฐไม่เป็นไปตามคาด สร้างความไม่พอใจให้กับทั้งพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณและร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าจึงคาดหมายได้เลยว่าการเลือกตั้งซ่อมในพื้นที่เขต 1 ชุมพรและเขต 6 สงขลาจะเป็นการปะทะกันอย่างเข้มข้นระหว่างพรรคพลังประชารัฐกับพรรคประชาธิปัตย์จับได้จากสัญญาการส่งคนลงสมัครเลือกตั้งซ่อมเขต 9 กรุงเทพมหานครยิ่งกว่านั้นทุกจังหวะก้าวไม่เพียงแต่เป็นการจัดทัพเพื่อชนกับพรรคประชาธิปัตย์หากแต่ยังเป็นการทดสอบคนกันเองแหลมคม ด้านเทพไทยเย้ยพลังประชารัฐกลืนน้ำลายส่งเลือกตั้งซ่อมชุมพรเหมือนไม้หลักปักขี้เลน นายเทพไท เสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ได้เฟซบุ๊กไลฟ์ว่าตนได้เห็นข่าวพรรคพลังประชารัฐกลับมติส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งซ่อมเขต1ชุมพรหลังจากที่นายชวลิต อาจหาญหรือทนายแดงออกมาประกาศลาออกจากสมาชิกพรรคทำให้คณะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐต้องเรียกประชุมด่วนเพื่อกลับมติตามคำขู่ของนายชวลิต อาจหาญนับว่าเป็นการกดดันที่ประสบผลสำเร็จมากจนทำให้พรรคพลังประชารัฐซึ่งมีมติออกไปแล้วต้องกลับมติในทันทีจนทำให้สังคมเห็นว่าพรรคการเมืองนี้มติพรรคไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่สาระสำคัญไม่มีความมั่นคงความชัดเจนอะไรที่แน่นอนสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาไม่ต่างอะไรกับไม้หลักปักขี้เลนซึ่งถ้าหากว่าการเปลี่ยนแปลงมติของพรรคพลังประชารัฐขึ้นอยู่กับคำขู่หรือแรงกดดันเป็นสำคัญหากเป็นเช่นนี้จริงในการเลือกตั้งซ่อมเขต3จังหวัดนครศรีธรรมราชในครั้งนั้นที่พรรคพลังประชารัฐผิดมารยาทครั้งแรกจากการส่งผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมแข่งกับพรรคประชาธิปัตย์ถ้าตอนนั้นพรรคประชาธิปัตย์ยื่นไม้ตายข่มขู่ว่าถ้าพลังประชารัฐส่งผู้สมัครแข่งขันกับพรรคประชาธิปัตย์พรรคจะถอนตัวจากการเข้าร่วมรัฐบาลก็น่าจะได้ผลสำเร็จและไม่กล้าส่งแข่งขันอย่างแน่นอนแต่เมื่อเรื่องได้เลยเถิดมาจนถึงวันนี้ทำให้ย้อนนึกถึงการเลือกตั้งซ่อมจังหวัดกำแพงเพชรที่พรรคประชาธิปัตย์รักษามารยาทไม่ส่งผู้สมัครแข่งขันกับผู้สมัครของพลังประชารัฐจนทำให้นายแพทย์ปรีชา มุสิกุลอดีตรัฐมนตรีอดีตสสของพรรคหลายสมัยเกิดความน้อยใจลาออกจากสมาชิกพรรคไปอย่างน่าเสียดายแม้ว่าพรรคพลังประชารัฐจะออกมาให้เหตุผลต่างๆนานาเกี่ยวกับการกลับมติพรรคเพื่อส่งผู้สมัครเลือกตั้งในเขต1จังหวัดชุมพรก็เป็นสิทธิ์ของพรรคพลังประชารัฐที่สามารถทำได้ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ก็พร้อมแข่งขันกันอย่างเต็มรูปแบบทั้งในเขต1ชุมพรเขต6สงขลาเขต9กรุงเทพมหานครไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรพรรคประชาธิปัตย์ก็พร้อมเคารพมติเสียงสวรรค์จากประชาชนและมั่นใจว่าพี่น้องชาวภาคใต้และชาวกรุงเทพมหานครจะให้การสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์เหมือนเดิม ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐและข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ